สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับวันนี้อยู่กับคุณครูอาทิตย์สังวิเศษ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับ ยังอยู่ที่สาระการเรียนรู้ที่สองอยู่นะครับเรื่องหน้าที่พลเมืองวัฒนธรรมและการดำเนินชีวิตในสังคม หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ครับวัฒนธรรมและ มารยาทไทย สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับคือเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมท้องถิ่นครับผม วัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับ คือวัฒนธรรมที่อยู่ในท้องถิ่นของนักเรียนนั่นเองนะครับผม คือบริเวณที่นักเรียนอยู่อาศัยนั่นเองครับทีนี้เรามาดู หัวข้อแรกนะครับ สามจุดหนึ่ง ความแตกต่างทางวัฒนธรรมระหว่างกลุ่มคนภาคต่างๆของสังคมไทยนะครับผม แต่ก่อนเนี่ยตอนที่สมัยคุณครูอาทิตย์ยังเรียนอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาอยู่นะครับภูมิภาคของประเทศไทยเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสี่ภาคนะครับคือได้แก่ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภาคอีสานหรือดินแดนที่ราบสูงแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ ภาคกลางและก็ภาคใต้นะครับมีสี่ภาคนะครับผม ต่อมาเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับแบ่งเป็นห้าภาคได้แก่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้นะครับผมมีภาคตะวันออกเพิ่มมานะครับผม และปัจจุบันนี้นะครับถ้านักเรียนเรียนวิชาภูมิศาสตร์หรือว่าหน่วยการเรียนรู้ ภูมิศาสตร์นะครับ ประเทศไทยจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด หกภาคด้วยกันครับได้แก่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกภาคตะวันตกและก็ภาคใต้นะครับผมแบ่งออกเป็นหกภาคนั่นเองนะครับ แต่ว่าเมื่อเวลาเราแบ่ง ความแตกต่างทางวัฒนธรรมเนี่ยครับเราก็ยังแบ่งออกเป็นสี่ภาคเหมือนตอนแรกนะครับผม เช่นอ่าได้แก่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคใต้นั่นเองนะครับผม ซึ่งนักเรียนอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม นักเรียนก็จะอยู่ภาคอะไรครับภาคกลางนั่นเองนะครับผม ในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมนะครับผมและลักษณะทางกายภาพของแต่ละท้องถิ่นคำว่าสภาพแวดล้อมก็คือ สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานั่นเองนะครับแล้วก็ลักษณะทางกายภาพหมายความว่าเช่น อาจจะมีภูเขามีแม่น้ำ นะครับติดทะเลใช่ไหมครับอ่า อะไรล่ะ อ่าเป็นที่ลุ่มนะครับหรือว่าเป็นที่ราบสูงอันนี้ก็เป็นลักษณะทางกายภาพนะครับผม ทีนี้เรามาดูเรื่องแรกก่อนเลยครับหรือคือ เรื่อง วัฒนธรรมที่แตกต่างกันของแต่ละท้องถิ่นเรื่องแรกคือการใช้ภาษาถิ่นนั่นเองนะครับ ภาษาถิ่น ของแต่ละภูมิภาคมีความแตกต่างกันนะครับซึ่งเราจะแบ่งออกเป็นสี่ภาคใช่ไหมครับถ้าแบ่ง ตาม อ่าลักษณะทางวัฒนธรรมก็ได้แก่ภาษาถิ่นภาคกลางนะครับ ภาษาถิ่นภาคเหนือ ภาษาถิ่นอีสานและภาษาถิ่นใต้นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูหมวดแรกกันนะครับ หมวดคำทั่วไปหรือหมวดที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นคำว่าภาคกลางคำว่า พูดนะครับ ถ้าเป็นภาคเหนือ ใช้คำว่า อู้อ่าอู้กำเมือง อู้คำเมืองนะครับ อย่างที่เคย ได้ยินกันนะครับ ในภาพยนตร์หรือแม้แต่ในละครทีวีนะครับผม ถ้าเป็นภาษาอีสานนะครับ ใช้คำว่า ว่าวนั่นเองอ่า ว่าวที่แปลว่าพูดนะครับผม ส่วนภาษาถิ่นใต้นะครับผมใช้คำว่า แรงนะครับ แรงตายนะอ่านะครับผมคือแปลว่าพูดนั่นเองนะครับ ต่อมา คำที่สองครับ ภาษาถิ่นกลางคือคำว่า อร่อยอ่า ถ้าเป็นภาษาเหนือใช้คำว่า ลำอ่าลำแต่แต่ลำขนาดลำแต่แต่เจ้าอย่างนี้นะครับ ที่นักเรียนเคยได้ยินนะครับผม ภาษาถิ่นอีสานอ่านักเรียนน่าจะเดาออกนะครับ คำว่าแซบนะครับที่แปลว่าอร่อยนะครับผมแซบอีหลีแซบหลายๆเด้อนะครับผมต่อมาภาษาใต้นะครับคำว่าอร่อยภาษาใต้ได้แก่คำว่า ร่อยนะครับร่อยจังหู้นะครับ ต่อมาครับ คำต่อมาภาษาถิ่นกลางคือคำว่า ดูอ่า ถ้าเป็นภาษาเหนือภาษาเหนือนะครับคำว่าดูคือ พออ่า อีสานนะครับน่าจะเดาออกนะครับ เบิงอ่า ภาษาใต้ใช้คำว่า แลนะครับผม ต่อไปครับคำต่อมาถิ่นกลางนะครับ คือคำว่าพรุ่งนี้นะครับ ถ้าเป็นภาษาภาคเหนือเรียกใช้คำว่า วันพุธอ่า อีสาน มื้ออื่นอ่าไม่เกี่ยวกับกินข้าวนะครับมีคำว่ามื้อไม่เกี่ยวกับทานข้าวนะครับมื้ออื่นแปลว่าพรุ่งนี้นะครับผม ภาษาถิ่นใต้ใช้คำว่า ตอลือนะครับผม ต่อมาหมวดของคำผลไม้นะครับอ่าผลไม้นะครับอันนี้ครูทิศเพิ่มเติมให้จากหนังสือนะครับ ผลไม้มีอะไรบ้างครับอ่าคำแรกเลยภาษาถิ่นกลางคือสับปะรด ถิ่นเหนือเรียกว่า มะขนัด อีสานเรียกว่าบักนัด ภาษาถิ่นใต้เรียกว่า ยานัดนะครับอ่า ต่อมาครับ ภาษาถิ่นกลางนะครับคำว่าข้าวโพดนะครับผม ภาษาถิ่นเหนือใช้คำว่าข้าวโพดอ่าใช้สระอา อ่าเปลี่ยนเป็นสระเอานะครับเป็นข้าวโพดนะครับผม ภาษาถิ่นอีสานใช้คำว่า เข่าโพดอ่าเปลี่ยนจากไม้โทเป็นไม้เอกนะครับเป็นเข่าโพดนะครับ ภาษาถิ่นใต้เรียกว่า คงอ่าคำสั้นๆเลยครับคำว่าคงนะครับแปลว่าข้าวโพดนะครับ ผลไม้ชนิดต่อมาครับมะละกออ่า ภาคเหนือคือ มะก๊วยเต็ดนะครับผม ภาคอีสานใช้คำว่าอ่าน่าจะเดาออกนะครับ บักหุ่งนั่นเองนะครับส่วนภาษาถิ่นใต้ใช้คำว่า ลอกอนะครับผม คำต่อมาครับคำว่าฝรั่งนะครับผมถิ่นกลางนะครับเรียกฝรั่ง ถิ่นเหนือเรียก บักแก้วนะครับถิ่นอีสานเรียก บักสีดานะครับภาษาถิ่นใต้เรียก ชมพู่อ่ะทีนี้นักเรียนก็มีคำถามนะว่า ถ้าภาษาใต้เรียก ฝรั่งว่าชมพู่นะครับแล้วชมพู่ภาษาใต้ ใช้คำอะไรครับ ครูอาทิตย์เคยสอบถามเพื่อนที่อยู่ทางภาคใต้นะครับชมพู่ นะครับ ใช้ได้อีกคำหนึ่งก็คือคำว่าชมพู่น้ำนะครับผมหรือคำหนึ่งก็คือคำว่าน้ำดอกไม้นั่นเองนะครับซึ่งแปลว่าชมพู่ ของภาษาใต้นั่นเองอ่าถ้านักเรียนไม่เชื่อครูอาทิตย์ นะครับนักเรียนสามารถไป search หาในอินเทอร์เน็ตหรือ Google ก็ได้นะครับจะมีคำพวกนี้หรือไม่นะครับหรือว่าครูอาทิตย์พูดถูกหรือเปล่าครูอาทิตย์มาหลอกนักเรียนหรือเปล่านะครับผม ต่อมานะครับการรับประทานอาหารนะครับผม ซึ่งวัฒนธรรมการรับประทานอาหารของแต่ละภูมิภาคเนี่ยจะแตกต่างกันขึ้นอยู่วัตถุดิบ ที่หาได้ในท้องถิ่นคือวัตถุดิบคืออะไรก็ของที่เอามาปรุงอาหารนั่นแหละครับนักเรียนเราเรียกว่าวัตถุดิบนะครับ ซึ่งเราจะแบ่งเป็นสี่ภาคนะครับผมขอเตือนนักเรียนไว้ก่อนนะครับว่าจะดูคลิปนี้นะครับต้องดูหลังรับประทานอาหารอิ่มแล้วนะครับถ้ายังไม่รับประทานอาหารครูอาทิตย์คิดว่านักเรียนต้องหิวกันแน่ๆนะครับเพราะว่าอาหารแต่ละอย่างนี่ สีสันสวยงามน่าทานมากนะครับผมเรามาเริ่มภาคแรกเลยครับภาคกลางนะครับผม ภาคกลางนะครับอันแรกเลยนะครับ ได้แก่ ต้มยำกุ้งครับผม ต่อมาครับคือแกงเขียวหวานนะครับอ่าแกงเขียวหวานเนี่ยจะทานกับข้าว หรือทานกับ เส้นขนมจีนก็ได้นะครับอร่อยนะครับผม ต่อมาครับ มัสมั่นนะครับคือแกงที่ใส่มันนั่นเองนะครับมันนี่คือหัวมันนะครับหั่นเป็นชิ้นแล้วใส่ไปในแกงนะครับผม รสชาติจะออกหวานๆหน่อยๆนะครับนักเรียนถ้าใครชอบทานหวานก็จะประมาณนี้ ต่อมาครับอ่าน้ำพริกปลาทูอ่าครูที่พิมพ์ว่าน้ำพริกกะปินะครับก็คือเน้นไปที่กะปินั่นเองนะครับผม น้ำพริกกะปินะครับผมโอ้แซ่บมากนะครับอร่อยนะครับต่อมาครับภาคเหนือครับนักเรียน ข้าวซอยครับผม อะไรอีก อันนี้คือแกงฮังเลนะครับ ส่วนอันนี้คือเหมือนคล้ายๆไส้กรอกนักเรียน เหมือนคล้ายๆไส้กรอกอีสานนะครับคือเราเรียกว่าไส้อั่วนะครับผม และสุดท้ายสุด คือแคบหมูและน้ำพริกหนุ่มนั่นเองของคู่กันนะทานคู่กันนะครับ ต่อมาคือภาคอีสานนะครับผมภาคอีสานอ่าแน่ๆนอนเลยนะครับผมอาหารที่ขึ้นชื่อของภาคอีสานคือได้แก่ส้มตำนั่นเองนะครับผม ต่อมาครับ อ่าลาบหมูนะครับ อันนี้คืออะไรอ่านักเรียนบางคนอาจจะไม่เคยเห็นเราเรียกว่าแกงอ่อมนะครับผม ต่อมาคือต้มแซ่บนั่นเองนะครับผม ลำดับต่อมาครับคือภาคใต้นะครับผม ภาคใต้เนี้ยก็จะ เป็นอาหารเกี่ยวกับพวกปลานะครับผมได้แก่อะไรบ้างครับ อ่าอันดับแรกเลยแกงไตปลานะครับผม ต่อมาคือ แกงเหลือง นะครับผม แกงเหลืองคืออะไรครับทำไมมันสีเหลืองเพราะว่า ทางภาคใต้เนี่ยเขาจะนิยมใส่ขมิ้นลงไปในแกงด้วยครับแกงก็จะมีสีออกมาเป็นสีเหลืองนั่นเองนะครับเลยเรียกว่าแกงเหลืองนะครับผม ต่อมาครับอ่าผักขึ้นชื่อของภาคใต้ด้านเองได้แก่สตอนะครับผมผัดกับกุ้งนะครับเรียกผัดสตอนั่นเองหรือจะเปลี่ยนจากกุ้งเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับแล้วแต่นักเรียนจะหาวัตถุดิบได้นะครับผม ต่อมาครับ อันสุดท้ายของภาคใต้นะครับคือคั่วกลิ้งนั่นเองนะครับผมครูที่อยากจะลงรายละเอียดเรื่องวัตถุดิบแล้วก็ ลักษณะของ อ่าเนื้อหรือว่าวัตถุดิบที่เอามาทำนะครับแต่กลัวว่าเวลาจะเนิ่นนานนะครับกลัวนักเรียนจะเบื่อนะครับผมว่าอะไรทำมาจากอะไรบ้างนะครับก็ให้นักเรียน ค้นหาเพิ่มเติมได้นะครับหรือว่าถ้ามีโอกาสครูที่ก็จะสอนให้ในห้องเรียนนะครับผม หลังจากรับเรื่องรับประทานอาหารแล้วนะครับเรามาดูเรื่องการแต่งกายครับนักเรียน การแต่งกายของแต่ละภูมิภาคแตกต่างกันนะครับ แต่ครูที่ขอย้ำว่ารูปการแต่งกาย รูปนี้คือ เป็นรูปของชุดประจำถิ่นนะครับผมคือชุดประจำภูมิภาคนั่นเองนะครับผม คือปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะใส่ในโอกาสมีงานต่างๆนะครับที่เป็นสำคัญที่เป็น ใส่ชุดประจำถิ่นนะครับซึ่งปกติคนส่วนใหญ่ก็จะแต่งกายทำไมครับเวลาปกติจะแต่งกายเหมือนกับ ชาติตะวันตกนะครับใส่เสื้อเชิ้ตใส่กระโปรงอะไรก็ว่าไปนะครับผมอ่ะเรามาดูภาคแรกเลยครับคือภาคกลาง อ่าภาคกลางเราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับอ่าชุดราชปะแตนนะครับนุ่งกระโจม นุ่งโจงกระเบนนะครับผมใส่เสื้อราชเอ่อใส่เสื้อราชปะแตนนะครับผม ติดกระดุมยันคอเลยนะครับผม ต่อมาภาคเหนือครับ ภาคเหนืออ่าอันนี้คือลักษณะการแต่งกายประจำถิ่นของภาคเหนือนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่าอาจจะสังเกตว่าเสื้อผ้าอาจจะหนานิดนึงเพราะภาคเหนือทำไมครับหนาวนั่นเองนะครับ อ่าผู้ชายใส่เสื้อแขนยาวมีผ้าโพกหัวนะครับผม ต่อมาชุดประจำถิ่นภาคอีสานครับ อ่าจะคล้ายๆกับ อ่าภาคเหนือมีสายสะพายมี นุ่งอ่าสโลงนะครับผมหรือว่าผ้าขาวม้านั่นเองนะครับของภาคอีสานนะครับผม ต่อมาครับภาคใต้อ่าภาคใต้นี่ก็จะเป็นในลักษณะของการแต่งกายตามศาสนาด้วยนะครับผม คือมีหมวกมีผ้าคลุม อันนี้ครูที่จำชื่อผ้าคลุมไม่ได้ครับ เราเรียกว่าผ้าอะไรนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับผม อันนี้คือลักษณะย้ำก่อนนะครับว่าอันนี้คือลักษณะการแต่งกาย ประจำถิ่นนะครับ ซึ่งจะหาดูได้ในเทศกาลสำคัญสำคัญนะครับ ซึ่ง น้อยครั้งที่เขาจะแต่งกันนะครับ ต้องเป็นงานสำคัญสำคัญหรือว่า เป็นงานรื่นเริงประจำท้องถิ่นนั้นที่เขาจะแต่งชุดแบบนี้กันนะครับผม ต่อมาครับ เรามาดูเรื่องการยอมรับความหลากหลายทางวัฒนธรรมแตกต่างนั้นกันในสังคมนะครับผม เราเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าประเทศไทยเนี่ยแบ่งออกเป็นสี่ภาคตามวัฒนธรรมนะครับ แบ่งออกเป็นสี่ภาคนะครับผม ซึ่งมีความแตกต่างกันและถามว่าทำไมเราถึงอยู่ร่วมกันได้นะครับผมว่า ทางนั้นนี่มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันทั้งสี่ภาคเนี่ย เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเรายอมรับความหลากหลายทางวัฒนธรรมของกันและกันได้ อย่างที่กล่าวว่าวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่นในสังคมเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีงาม อ่า ใช่ครับ แต่ละภาคก็มีความสวยงามแล้วก็เป็นสิ่งดีงามเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละภาคนะครับผม และก่อให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของคนในสังคม เช่นอะไรครับ บางท้องถิ่นเนี่ยมีการนับถือศาสนาที่แตกต่างกัน เช่นทางภาคใต้ของประเทศไทยแล้วเนี่ย ก็มีทั้งคนที่นับถือพุทธและนับถือ ศาสนาอิสลามใช่ไหมครับ แต่เขาก็สามารถอยู่ร่วมกันได้นะครับ ใช่ไหมครับ อ่า เพราะว่าทำไมครับ ได้รับการยอมรับ ความแตกต่างนี้ก็คือทำให้สามารถอยู่ร่วมกันได้ เช่นอะไรครับ ชาวพุทธมีการทำบุญตักบาตรใช่ไหมอ่า ชาว อิสลามหรือผู้นับถือศาสนาอิสลามใช่ไหมครับ หรือเรียกว่าชาวมุสลิมนะครับ ขออภัย อ่า ชาวมุสลิมเนี่ยครับเขาก็มีการละหมาดใช่ไหมครับ อ่า ทีนี้ ชาวพุทธเนี่ยมี การ ทำบุญตักบาตรแห่เทียนพรรษาใช่ไหมครับ มีวันเข้าพรรษาวันวิสาขะวันมาฆะวันอาสาฬหะใช่ไหมครับ ชาวมุสลิมก็มีเหมือนกันคือการถือศีลอด ในเดือนในเดือนรอมฎอนของ ปฏิทินของชาวมุสลิมหรือปฏิทินของศาสนาอิสลามนั่นเอง อ่า นะครับผม อันนี้เราก็ต้องยอมรับความแตกต่างนี้ได้ เราก็ได้อยู่อย่าง สงบแล้วก็ปองดองสามัคคีกันนะครับ ซึ่งบางท้องถิ่นเนี่ย นอกจากบางครั้งเนี่ยเรื่องศาสนาส่วนหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ บางท้องถิ่นเนี่ยเรื่องเชื้อชาติก็มีความสำคัญนะครับ คือความแตกต่างของเชื้อชาติ ซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยมีหลายเชื้อชาติ ที่เข้ามาอาศัยอยู่ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยเชื้อสายจีน คนไทยเชื้อสายมอญ ใช่ไหมครับ อ่า ที่เป็นเชื้อสายที่เราค่อนข้างจะได้ยินนะครับ อย่างเช่น เชื้อสายมอญก็มีประเพณีวัฒนธรรมของ ชาวมอญที่เขาปฏิบัติสืบทอดต่อมา ถ้าถามว่าชาวมอญเนี่ยอยู่บริเวณไหนบ้างคะครู จังหวัดปทุมธานีครับ อ่า อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับเป็นคนไทยเชื้อสายมอญอยู่กันจำนวนมากถามว่ามาจากไหนหรือยังไงนะครับเราต้องไปเรียนในวิชาประวัติศาสตร์นะครับว่า ผู้ที่มีเชื้อสายเหล่านี้เนี่ยเข้ามาในประเทศไทยได้อย่างไรนะครับ อ่าถ้าอย่างจังหวัด อ่าสุพรรณบุรีของนักเรียนนะครับผมก็จะมีคนไทยเชื้อสายลาวใช่ไหมครับอ่า ที่นักเรียนอ่าอะไรนะเคยได้ยินอ่า ลาวอะไรไทยดำอะไรประมาณนี้แหละครับครูที่ก็จำไม่ได้ไม่กล้าพูดนะครับเดี๋ยวพูดผิดไปนะครับผมแล้วก็คนไทยเชื้อสายจีนนะครับที่อพยพมาจากเมืองจีนที่ได้อ่าที่นักเรียนเคยดูนะโลสำเภามามากับสำเภาแล้วก็มาเสือผืนหมอนใบนั่นนะครับก็คือคนไทยเชื้อสายจีนนะครับ ถามว่าคนไทยเชื้อสายจีน ลักษณะ ก็คืออย่างใน กรุงเทพมหานครก็มีอะไรครับเยาวราชใช่ไหมครับชุมชนเยาวราชที่มีคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยเข้าไปอยู่อาศัยกันจำนวนมากใช่ไหมครับอ่าก็จะมีประเพณี อ่าถือศีลกินเจ เชิดสิงโต เชิดมังกรใช่ไหมครับอ่าแล้วก็อะไรล่ะ อ่า ถือศีลกินเจเชิดสิงโตเชิดมังกรแล้วก็การตั้งศาลเจ้าแบบชาวจีนใช่ไหมครับก็มีวัฒนธรรมเหล่านี้ติดมาด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นการทำความเข้าใจและการยอมรับความหลากหลายทางวัฒนธรรมเนี่ยจะช่วยให้เราอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขและเกิดสันติภาพนั่นเองนะครับผม เรามาดูหัวข้อต่อไปครับคือประโยชน์และคุณค่าทางวัฒนธรรม ได้แก่ หนึ่ง แสดงให้เห็นถึงความเจริญงอกงามและศีลธรรมอันดีของมนุษย์นะครับผม สอง สามารถสื่อสารสายทอดถ่ายทอด ความเชื่อให้สังคมอื่นได้รับรู้อ่ามีการแลกเปลี่ยนระหว่างชุมชน ไม่ว่าจะเป็นชุมชนชาวจีนกับชุมชนชาวไทยที่อยู่ใกล้เคียงกันก็มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันใช่ไหมครับเราก็รู้จักการเชิดสิงโตเราก็รู้จัก การถือศีลกินเจใช่ไหมครับอ่า ต่อมาครับ การแสดงความเป็นเอกลักษณ์ของสังคมที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาแน่นอนครับลักษณะ ของแต่การวัฒนธรรมของแต่ละชุมชนเนี่ยก็แสดงออกถึงเอกลักษณ์ของชุมชนนั้นๆนะครับผม ต่อมาครับแสดงแบบแผนการดำรงชีวิตทางสังคมเช่นอะไรครับวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับด้าน ศาสนาใช่ไหมครับเช่นการถือศีลอดใช่ไหมครับการ ละหมาดของ ชาวมุสลิมหรือว่าจะเป็นการ เข้าโบสถ์ของชาวคริสต์ใช่ไหมครับทุกวันอาทิตย์นะครับหรือว่าการร้องเพลงสวดมนต์สรรเสริญพระเจ้าของศาสนาคริสต์อย่างพุทธเราก็มีการทำบุญตักบาตรในวันสำคัญใช่ไหมครับอ่าแห่เทียนพรรษา ถวายผ้าอาบน้ำฝนในวันเข้าพรรษานะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็เป็นการแสดงแบบแผนในการดำเนินชีวิตแม้กระทั่งการบวชพระตอนอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะเพื่อที่ว่าตอบแทนบุญคุณของบิดามารดา อันนั้นก็เป็นแบบแผนในการดำรงชีวิตเหมือนกันนะครับ ต่อมาคือ สร้างความเป็นระเบียบเรียบร้อยและความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในสังคมอ่าแน่นอนครับ เมื่อมีวัฒนธรรมหรืออะไรการปฏิบัติอะไรต่างๆ ร่วมกันเนี่ยก็ทำให้ทำไมครับ สังคมเกิดความเป็นปึกแผ่นมีความเป็นหนึ่งอันเดียวกลมเกลียวกันช่วยกัน ช่วยกันในการทำกิจกรรมต่างๆของ สังคมหรือว่าต่างๆทางวัฒนธรรมในสังคมนั้นนะครับผม ต่อมาครับ สามจุดสี่ ครับ แนวทางการอนุรักษ์วัฒนธรรมในท้องถิ่นนะครับผม มีแนวทางอะไรบ้างครับที่จะสามารถที่ ทำให้วัฒนธรรมในท้องถิ่นเนี่ยคงอยู่ดำรงอยู่ได้สืบไปโดยไม่สูญหายไปนะครับผม หนึ่ง ส่งเสริมให้ทุกคนเห็นคุณค่าและร่วมมือกัน รักษาเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของท้องถิ่นไว้นะครับผม สอง ปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณีของท้องถิ่นอันนี้แน่นอนครับ คือ จะรักษาได้คือเราต้องปฏิบัติแน่นอนครับ เพื่อให้ วัฒนธรรมนั้นคงอยู่นะครับผมถ้าเราจะรักษาแต่เราไม่ปฏิบัตินะสักวันหนึ่งนะครับ คนรุ่นหลังก็ไม่ได้สืบทอด ไม่ได้ดูวิธีการต่างๆ ว่าเขามีการปฏิบัติอย่างไรก็สามารถทำให้ประเพณีเหล่านั้น สูญหายไปได้เลยนะครับ หรือว่าหายไปเลยนะครับ หรือว่าเปลี่ยนแปลงไปก็มีนะครับผม สามครับจัดทำระบบเครือข่ายสารสนเทศด้านวัฒนธรรมเพื่อเป็นศูนย์กลางการเผยแพร่ วัฒนธรรมของท้องถิ่น เช่น ศูนย์วัฒนธรรม ของแต่ละจังหวัดก็มีใช่ไหมครับ หรือว่าการทำไมครับอ่าตั้งปราชญ์ชาวบ้านขึ้นมายกย่องเชิดชูปราชญ์ชาวบ้านผู้มีความรู้ ความสามารถทางด้านวัฒนธรรมนั้นๆนะครับ เพื่อทำไมครับ เพื่อให้เป็นผู้ได้ถ่ายทอดสืบทอด สอนลูกหลานในชุมชนนะครับ ให้สืบทอดวัฒนธรรมนั้นต่อไปนะครับ จัดทำระบบเครือข่ายนี่คือ เข้าไปอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ คือสามารถสืบค้นค้นหาอะไรได้นะครับผม ต่อมาครับ สี่ครับ สร้างความรู้ความเข้าใจว่าทุกคนมีหน้าที่เสริมสร้างฟื้นฟูวัฒนธรรมของท้องถิ่น ใช่แล้วครับ อันนี้คือต้องให้นักเรียนเข้าใจว่าการรักษาวัฒนธรรมและการอนุรักษ์วัฒนธรรมเป็นหน้าที่ของทุกคนนะครับ ไม่ใช่จะเป็นหน้าที่ของกรมศิลปากร หรือว่าหน้าที่ของกระทรวงสาธารกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ หรือว่าเป็นเฉพาะหน่วยงานใดหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะครับ ทุกคนมีหน้าที่ที่จะ รักษาแล้วก็ฟื้นฟูวัฒนธรรมเหล่านี้ได้ นะครับผม ต่อมาครับรณรงค์ให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของวัฒนธรรมว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องร่วมกันรับผิดชอบในการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมทางวัฒนธรรมนะครับ และข้อสุดท้ายครับ มีความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของท้องถิ่นนั่นเองคือถ้าเราภูมิใจเนี่ยเราก็ทำไมครับกล้าที่จะเสนอกล้าที่จะแสดงออกแสดงถึงวัฒนธรรมของท้องถิ่นเรานั่นเองนะครับ ต่อมาครับมาดูใบงานนะครับใบงานที่ ยี่สิบ นะครับเรื่องวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับ หัวข้อแรกเลยคำชี้แจงนักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาษาถิ่นในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยให้ถูกต้อง อันนี้ครูที่ต้องขอโทษว่าใบงานที่ให้นักเรียนไปเนี่ย ด้านขวามือจะเป็นคำว่าเบิ่งหมดเลยนะครับก็ขอให้นักเรียนแก้ตามนี้แล้วก็โยงนะครับผม อ่าอย่างเช่นภาษาถิ่นกลางนะครับคำว่าดูแน่นอนนะครับนักเรียนโยงได้ภาษาถิ่นเหนืออ่าคำว่าดูคือคำว่าอะไรนะครับนักเรียนสามารถย้อนไปดูได้นะครับผมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ต่อมาครับหัวข้อที่สองครับนักเรียนยกตัวอย่างอาหารในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยลงในตารางแล้วตอบคำถามภาคกลางใส่มาเลยครับอาหารสี่อย่างที่ครูทิศบอกนักเรียนเนี่ยใส่มาเลยนะครับผมภาคเหนือก็ใส่มาเลยอย่างละสี่นะครับผมภาคอีสานภาคใต้นะครับทีนี้มาดูข้อท้ายเนี่ย ปัจจัยที่ทำให้วัฒนธรรมอาหารในแต่ละภูมิภาคแตกต่างกันครูทิศเฉลยไปแล้ว นะครับผมให้นักเรียนไปหาคำตอบในคลิปนี้แหละนะครับผมหรือว่าถ้านักเรียนไม่เข้าใจหรือว่า ครูทิศพูดเร็วไปพูดซ้ำฟังไม่รู้เรื่องเสียงอู้อี้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ นักเรียนก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือเรียนวิชาสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่หกหน้าที่ ห้าสิบถึงห้าสิบสอง นะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนในการทำแบบฝึกหัดแล้วก็ในการใช้ในการเรียนรู้นะครับผมสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกสำหรับวันนี้ก็ขอจบการบรรยายวิชาสังคมศึกษาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ